ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงนะคะดวงดีราศีตุลนะคะดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะอาจารย์เปิดไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะคะมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะคะเรื่องดีๆก่อนเลยนะคะชาวราศีตุลเดือนนี้นะคะคุณจะมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะไพ่ขึ้นมา3ใบนี้นะคะ แหมคำพูดคำจาเรานะเดือนนี้นะคะจะบอกว่าตรงก็ใช่นะคะถามว่ามันจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่ต้องการหรือเปล่ามันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ใดๆก็เลือกคนพูดเลือกคนฟังดีๆนิดนึงบางครั้งอ่ะคำพูดของเรานะคะถึงมันจะตรงประเด็นถึงมันจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายแต่ก็อาจทำร้ายจิตใจใครได้อันนี้ระวังไว้นิดนะแล้วก็สำหรับเรื่องที่คุณติดค้างในใจนะคะหรือเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่ามันตำหนามตำใจเรามาตั้งนานแล้วนะคะเดือนนี้จะมีโอกาสที่จะมีบุคคลอื่นๆนะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนเรานะคะเป็นครอบครัวเราก็ได้นะคะที่เขาจะลงนะลงมาช่วยเหลือเรานะคะทำให้เราเบาแรงขึ้นในการแก้ไขปัญหานะคะคุณจะมีเพื่อนมีทีมเข้ามาช่วยเหลือกันนะคะบางคนจะมีเรื่องของการเรียกว่าอะไรดีเหมือนฟอร์มทีมใหม่ในการเปิดบริษัทหรือทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยร่วมกับคนรอบข้างคนสนิทด้วยนะคะมีโอกาสสำเร็จไหมก็เหนื่อยนะแต่ว่าก็ยังมีโอกาสสำเร็จได้อยู่นะคะเรื่องเก่าๆจะวนกลับมาให้คุณต้องคิดอีกครั้งนะคะเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่จะมีกลับมาเนาะ สำหรับชาวตุลนะคะในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวศุกร์นะคะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยยกเข้าสู่ราศีมีนนะคะเป็นภพอรินะคะแก่ดวงชะตานะคะสิ่งที่อยากจะเตือนเอาไว้นิดนึงนะคะก็คือช่วงนี้เหมือนคุณจะหัวร้อนมากอะนะคะหัวร้อนหรือเปล่าไม่รู้แต่แน่ๆคือคุณจะ อยู่ๆก็จะเป็นแบบสายบวกอะนะคะเห็นอะไรมากูก็จะกระโจนเข้าไปบวกเขาแล้วนะคะยิ่งโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดจากเด็กเกิดจากบริวารเกิดจากคนรอบข้างใดๆอะไรพวกนี้ด้วยก็ต้องระวังให้ดีด้วยเหมือนกันนะคะคิดดีๆก่อนเข้าไปบวกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวปัญหามันคาราคาซังอยู่กับตัวคุณเนี่ยนานๆเลยนะคะบางครั้งมันก็ไม่ได้แบบว่าก่อประโยชน์โพดผลอะไรให้ชีวิตของเราด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักให้ระวังเรื่องของแบบนะความรักความหลงความใคร่อะไรต่างๆเอาไว้สักนิดนึงนะคะศุกร์กุมราหูในภพอริเนี่ยนะคะไปรักใครชอบใครช่วงนี้เนี่ยอาจารย์ยังไม่เห็นว่าวี่แววว่าคุณจะสมหวังได้เลยนะคะในช่วง 4 เดือนก็แล้วกันนะคะกุมภามีนาเมษาพฤษภานะคะมันยาวๆนิดนึงนะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นานนะคะอ่ะก็ save ใจตัวเองเอาไว้บ้างนะคะทีนี้มาต่อกันนะคะ สำหรับเรื่องดวงอื่นๆนะคะในดวงชะตาคุณในช่วงเดือนกุมภานี้นะคะไพ่ประจำตัวคุณได้ Ace of Swords นะคะดูเหมือนว่าชาวตุลจะมีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะตัดสินใจแบบเด็ดขาดละนะคุณจะไม่ลังเลคุณจะไม่แบบยึกยึกยักยักไปไปมามาอีกแล้วนะคะไพ่หนึ่งดาบแบบนี้ยังบ่งบอกเรื่องของความสำเร็จด้านการงานนะคะคุณอาจจะได้รับ offer เรื่องตำแหน่งใหม่อะไรพวกนี้เข้ามาก็ได้นะคะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยมากขึ้นนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะคุณได้ไพ่ The Empress นะคะคุณจะมีผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะอาจจะเป็นแม่ย่าป้ายายพี่สาวลูกค้าเพศหญิงเจ้านายเพศหญิงนะคะเข้ามาสนับสนุนคุณในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ช่วงนี้นะคะใครที่ค้าขายนะคะธุรกิจเกี่ยวกับแม่และเด็กเกี่ยวกับอาหารการกินเกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผมของผู้หญิงอะไรพวกนี้ของสวยๆงามๆนะคะช่วงนี้การเงินดีนะการเงินสะพัดดีนะคะสู้ๆเข้านะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะคุณได้ไพ่10เหรียญนะคะ เพื่อนเยอะแฮะช่วงนี้นะคะสังคมคนรอบข้างคุณเต็มไปด้วยพี่น้องหรือว่าเพื่อนเก่าหรือว่าคนที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะอาจจะมีการกลับมาคุยกันนะคะกับพี่ๆน้องๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองมรดกเรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆภายในบ้านได้นะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะคุณได้ไพ่2เหรียญนะคะชาวตุลจะยุ่งๆนะดูเหมือนว่าคุณไม่ค่อยอยู่บ้านสักเท่าไหร่อ่ะนะคะคุณอาจจะสมมติว่าถ้าคุณมีบ้านหลายหลังคุณก็อาจจะแบบคืนนี้นอนบ้านนี้อีกอาทิตย์นึงไปนอนอีกบ้านนึงนะคะหรือว่าคืนนี้นอนบ้านวันรุ่งขึ้นคุณก็ต้องไปต่างประเทศหรือเดินทางไปนอนที่นู่นที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเงินภายในบ้านหรือภายในครอบครัวนะคะจะเหนื่อยๆหน่อยนะมันจะตึงๆมือนะคะแต่ถามว่ามันจะขาดมือไหมอาจารย์มองว่ามันไม่ขาดมือหรอกเพียงแต่ว่ามันฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่ King of Coins นะคะหรือว่า King of Pentacles นะคะชาวราศีตุลดูเหมือนว่าคุณอาจจะมีไอเดียใหม่ๆนะคะอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่ว่าดูเหมือนว่าเป็นไอเดียที่ต้องใช้เงินเยอะอยู่พอสมควรนะบางคนอาจจะแบบอยากจะกู้แบงค์หรืออาจจะแบบอุ้ยเอาบ้านเอารถไปค้ำไปเข้าอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอาเงินออกมาใช้นะคะลูกหลานบริวารนะคะช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าต้องมีเรื่องใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่9ดาบนะคะ ช่วงนี้อุปสรรคปัญหาเยอะจริงๆนะคะแล้วคุณสายบวกด้วยเนี่ยไพ่1ดาบประทับตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะคุณบวกคุณเลือกเรื่องที่คุณจะบวกหน่อยนะคะเลือกที่มันมีประโยชน์โพดผลกับชีวิตหน่อยนะคะอะไรที่มันแบบไม่จำเป็นอ่ะที่เราจะต้องไปปวดหัวทิ้งมันไปบ้างก็ได้ที่มันไม่ใช่เรื่องของเรานะคะเช่นถ้าหากว่าอุ้ยตามเน็ตตามอะไรเงี้ยที่เขาเถียงกันที่เขาแบบอุ้ยนะตีกันทะเลาะกันมีวิวาทะกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับคุณอ่ะคุณไม่ต้องไปยุ่งมันก็ได้เพราะชีวิตตัวเองอ่ะก็ยุ่งหลายเรื่องอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Nine of Wands นะคะช่วงนี้ความรักยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะคือตำแหน่งดาวบนฟ้าก็ยังไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นักนะคนโสดนะคะทำตัวแบบไพ่เก้าไม้เท้าไปเลยก็คือคุณอยู่แบบโสดๆของคุณไปก่อน คุณอย่าเพิ่งให้ใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะนะแล้วก็เพราะอะไรเหรอเพราะว่าราหูมันกุมสุขอยู่อะคือคุณอาจจะต้องระวังตัวมากหน่อยว่ามันอาจจะมีคนที่แบบเชื่อถือไม่ค่อยได้กระล่อนปลิ้นปล้อนนิดนึงนะคะเข้ามาทำให้คุณแบบปวดหัวปวดตับอะไรแบบนี้ได้นะคะถ้าเขาเคยเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณอีกแล้วก็มีโอกาสว่าเฮ้ยเขาอาจจะกำลังมองอยากจะเข้ามาอีกครั้งแต่ไพ่เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณเก็บเนื้อเก็บใจไว้ก่อนดีกว่านะคะตอนนี้นะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะมีแฟนแล้วนะคะไพ่เก้าไม้เท้าดูเหมือนว่าจะมีเรื่องมีประเด็นอะไรบางอย่างที่คุณกำลังระแวงกันอยู่นะโมเมนต์นี้ในช่วงเดือนกุมภานี้นะคะเหมือนกำลังแบบจับผิดกันอะไรกันแล้วเราหรือว่าเราเองอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้สึกอึดอัดกับการถูกจับผิดของฝั่งแฟนก็ได้นะคะบรรยากาศความรักมันก็เลยไม่ค่อย happy อะนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะก้าวไม้เท้าแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้คุณจะเข้าไม่ค่อยถึงคนที่คุณคุยนักนะคะบางทีทักไปก็หายไปวันๆเลยกว่าจะมาตอบนะคะโทรไปก็ไม่รับมั่งนะคะดักเจอก็ไม่ให้เราเจอนะคะคุณจะรู้สึกไหมว่าเขามีกำแพงใส่คุณสูงมากๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะชาวราศีตุลถ้าคุณจะป่วยอะไรสักอย่างนะคะความเครียดนะคะจะเป็นส่วนสำคัญเป็นสาเหตุหลักเลยระวังพวกโรคไมเกรนความดันโลหิตสูงนะคะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้นะคะที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียดเนี่ยจะคุกคามคุณได้นะ ต่อมาไพ่ในภพสุภะนะคะคุณได้ไพ่ The Tower นะ ระวังสุขภาพร่างกายผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านไว้หน่อยนะคะรวมไปจนกระทั่งถึงอุบัติเหตุอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านด้วยนะคะถ้าอายุเยอะแล้วอะไรแล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้ออกให้ขับรถออกไปข้างนอกนะระวังพ่อแม่ปู่ย่าเรามีอุบัติเหตุนอกบ้านได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่ Queen of Wands นะคะชาวราศีตุลคุณจะยุ่งอะนะคะยุ่งเพราะเรื่องของงานนะเนี่ยถึงได้บอกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านมากนักเพราะว่าตัวเองก็มีเรื่องยุ่งเยอะแล้วนะคะไม่ได้ทำแค่งานตัวเองด้วยนะมันมีทั้งงานเรางานเพื่อนนะคะงานไหว้วานอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะแยะนะแต่ถามว่าคุณจัดการเรื่องงานอะไรต่างๆได้ดีหรือเปล่าไพ่ขึ้นมาดีนะคะคุณโอเคแหละคุณจัดการได้ระวังเรื่องของความสับเพร่าอะไรต่างๆไว้นิดนึงเหมือนเรารีบทำเกินไปนะคะเร่งร้อนเกินไปอย่างเงี้ยบางส่วนก็อาจจะแบบอุ๊ยผิดหกตกหล่นเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ได้นะคะ ต่อมาไพ่ Judgment นะคะจะเป็นไพ่ในภพลาภะนะชาวราศีตุลคุณจะมีโชคลาภจากของเก่าๆโชคลาภจากอดีตนะคะหรือว่าบางคนถ้าหากว่าได้สมบัติได้มรดกอะไรมามันอาจจะเป็นของเก่าที่มีค่าขึ้นมาในตอนนี้นะคะหรือว่าคุณอาจจะแบบไปดู ในห้องเก็บของในกรุในโกดังอะไรต่างๆแล้วไปเจอของเก่าที่ช่วงนี้เขากลับมาเล่นกันแล้วมันมีราคานะคะโชคลาภคุณสามารถเล่นเลขที่เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษของคุณได้นะคะอาจจะเป็นเลขที่บ้านนะคะเลขที่บ้านเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทะเบียนรถคันเก่าอะไรอย่างงี้นะคะหรือว่าอายุส่วนสูงน้ำหนักของแบบนะคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนที่จากไปแล้วอะไรพวกนี้นะคะ จะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ King of Cups นะคะชาวราศีตุลนะภายนอกเนี่ยดูแบบเข้มแข็งดูพร้อมบวกมากแต่ภายในใจจริงๆแล้วคุณค่อนข้างมีเรื่องสับสนวุ่นวายใจเยอะอยู่เหมือนกันนะคะทางที่ดีนะคะถ้าคุณบอกใครไม่ได้อะไรไม่ได้เงี้ยหาคนปรึกษาหาคนคุยนะเพื่อนก็ได้อาจารย์ก็ได้คนที่นับถือก็ได้หมอดูก็ได้จิตแพทย์ก็ได้นะคะนะมันจะได้บรรเทาเบาบางความรู้สึกแบบสับสนอะไรตรงนี้ของตัวเองได้บ้างนะคะ ประมาณนี้นะชาวตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะว่าแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมากไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ